เขื่อนกระเสียวลือนาม ธรรมชาติงามล้ำ วัฒนธรรมจากพื้นที่ อุทยานดีต้นตองใบ ครับ สวัสดีครับ ผมนายพิทักษ์ชัยสงกสิน ตำแหน่งครูผู้สอนคนพิการ วันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่ที่เขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างนะครับ ก่อนที่เราจะไปเที่ยวเขื่อนกระเสียวนะครับ ผมจะพาเพื่อนทุกคนครับไปชมสรุปผลปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้างประจำเดือนพฤศจิกายนมารับชมกันเลย
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง บริหารงานโดยนางสาวณัฐธิดา ล่าอมาตย์ รักษาการในตำแหน่ง ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ในอำเภอด่านช้างนี้สนับสนุนทุกวัยให้ทุกคนได้ลอง
รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567
การเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้โอกาสทุกวันการพัฒนาตนเองต้องทำอย่างต่อเนื่องสนับสนุนกันเถอะ
การจัดการเรียนการสอน ครูกศน. ระดับตำบล
เพื่ออนาคตที่ดี
จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน
การเรียนรู้ไม่ ยังจะเพิ่มพูนในใจ เรียนรู้เพื่อคุณวุฒิ
กิจกรรมการประดิษฐ์กระทงสำหรับนักเรียนนักศึกษา
ตามระดับที่มุ่งหวังทุกก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันไปให้ถึงทุกเปิดทุกวัยเปิดใจทุกสิ่งที่ใจอยากรู้ สู่ส่งเสริมการเรียนรู้เราช่วยกันไปถึงฝันสนับสนุนกันเถอะ
เข้าร่วมประชุมติดตามการดำเนินงานตามนโยบายของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสุพรรณบุรีประจำเดือน
เพื่ออนาคตที่ดี การเรียนรู้ไม่หยุดยั้งจะเพิ่มพูนในใจ
พฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสามชุก จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรในการจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษาตามมาตรฐาน การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยพุทธศักราช 2562 ระหว่างวันที่ 6-7 พฤศจิกายน 2567 ณ
เรียนรู้เพื่อคุณวุฒิ ตามระดับที่มุ่งหวังทุกก้าวสู่ความสำเร็จไปด้วยกันไปให้ถึงทุกเปิดทุกวัยเปิดใจทุกสิ่งที่ใจอยากรู้
วังยางริเวอร์พาร์ครีสอร์ทอำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี
สนั
จัดประชุมบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้าง เพื่อติดตามงานแนะแนวทางการปฏิบัติงาน และร่วมวางแผนงานเรื่องสถานศึกษาสีขาวรวมถึงกิจกรรมต่างๆ ของสกรระดับอำเภอด่านช้างของเดือนพฤศจิกายน ครูผู้สอนคนพิการนำนักศึกษาผู้พิการ สกรระดับอำเภอด่านช้างร่วมกับนักเรียนผู้พิการศูนย์การศึกษาพิเศษเขต 5 อำเภอด่านช้าง เข้าร่วมกิจกรรมการทำกระทงเพื่อสืบสานวัฒนธรรมของไทยประจำปี 2567 ณ ห้องสมุดเฉลิมราชกุมารีอำเภอด่านช้าง นำนักศึกษาสกรระดับอำเภอด่านช้างเข้าร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงเดินขบวนรอบตลาดด่านช้างและประดิษฐ์กระทงจากวัสดุเหลือใช้และอาหารปลา
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้
จัดกิจกรรมปฐมนิเทศ นักศึกษาใหม่และนักศึกษาเก่าภาคเรียนที่ 2 2567 ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี
การเรียนรู้ตลอดชีวิต ให้โอกาสทุกวันการพัฒ
นางดวงพรคุณากรวงศ์นายอำเภอด่านช้างและเกษตรอำเภอด่านช้างตัวแทนหัวหน้าส่วนราชการในการมอบทุนการศึกษาของกองทุนวันปิยมหาราชให้กับนักศึกษาสกรระดับอำเภอด่านช้างจำนวน1ทุน และได้ให้โอวาทและขวัญกำลังใจแก่นักศึกษา สกรระดับอำเภอด่านช้าง
เรียนรู้เพื่อคุณวุฒิ
ร่วมแสดงความยินดีกับ นายพิริยะฉันทดิลกเนื่องในโอกาสย้ายมาดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี นำนักศึกษาสกรระดับอำเภอด่านช้างเข้าร่วมกิจกรรมสอบธรรมะ ประจำปี 2567 ณ วัดบรรหาร แจ่มใสอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี
การเรียนรู้ไม่ยั้งจะ
นำนักศึกษาสกรระดับอำเภอด่านช้างเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวัน สมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี 2567 ณ วัดบรรหาร แจ่มใสอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมชี้แจงโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียน ที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับประจำปีงบประมาณ 2567 ณ ห้องประชุมศรีสุพรรณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 1 เข้าร่วมโครงการสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ 2567 และจัดทำร่างแผนปฏิบัติการ ประจำปีงบประมาณ 2568 ระหว่างวันที่ 28 ถึง 29 พฤศจิกายน 2567 ณ ห้องประชุมโรงแรมศรีอู่ทองแกน จังหวัดสุพรรณบุรี
จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปผลการปฏิบัติงานของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอด่านช้างนะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจะจากกันไป ผมมีภาพบรรยากาศของเขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างของเรามาฝากครับไปรับชมกันเลย